สวัสดีค่ะ ดูความน่ารักของน้องแมวค่ะ พี่ทองกราว พี่ทองกราวดูแลน้องหมีค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะเขารักน้องเขาค่ะ อันนั้นก็จะเป็นคุณพี่ทองดำค่ะ ดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ <coughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อครูคำพันธ์ไอ เดี๋ยวไปจิบน้ำร้อนก่อน ขอตัวไปจิบน้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำร้อนกับดื่มกาแฟพักเบรกค่ะ ขอบคุณ FC มาก ๆ เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ